สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคูโบต้า โอ้ DC 105X Cabin เป็นรถเกี่ยว VIP ครับค่ายคูโบต้า ตัวนี้โอ้ถือว่าท็อปเหมือนกันนะเพราะว่า VIP ตู้แอร์ แกะมา3 ปีครับนะได้3ฤดูกาลแล้ว อ่ะเดี๋ยวเดินข้าวใส่ นิกสัน บิ๊กเอ็มหน่อย ตู้แอร์ อุ้มนี่อุ้มตัน4ครับนะ หรือถ้าอัดเต็มที่น่าจะได้อยู่ตันครึ่ง ดูเขาเดินใช้เวลากี่ นาทีครับ roller นี่โอ้ roller 7ตัวนะพี่น้อง ไบเทคนี่ เบียดเบียด60นะ รองรับ B20 เห็นบอกว่าเกี่ยวไร่ละ600นะครับ ไร่ละ600ค่าตัวของเขานี่1,700,000มีทอนครับ เดี๋ยวไปดูก่อน ดูข้าวโอ้ ข้าวสวยอยู่ครับนะ นะครับ VIP ออโต้มันโรพี่น้องระบบออโต้มันโร ก็คือกรณีรถเกิดการเอียงก็จะมีการ ยืดหยุ่นนะครับ ซ้ายขวาซึ่งกันและกัน โอ้รองรับ B20 นี่ระบบคิด มีระบบคิดด้วยนะระบบ GPS ติดตามทั่วราชอาณาจักร เดี๋ยวไปดู นี่ครับตู้แอร์ โอ้แกได้ป้ายทะเบียนแล้วนี่ นี่ปัดไปเลยครับ2 เมตร 2 เมตร 8นะ2 เมตร 8เครื่องยนต์4สูบครับ4สูบไดเรก นะครับ105พลังม้า ก็ถือว่าโอ้ ลูกชาวนาวาสานมันเขียนไว้ Auto Munro System ระบบรักษาสมดุลรถอัตโนมัติ นะ B20 ก็ใช้ได้ roller 7นะครับ ใช้แท็กยาง อ่ะ โอ้เกี่ยวข้าวได้สวยครับสำหรับคูโบต้า เล็กพริกขี้หนู นี่ก็ข้าวหล่น โอ้ข้าวงามครับข้าวงาม ข้าวมะลิก็10 บาท 10 บาทนิดๆน้ำหนักรถก็4 ตัน 4 ตัน 7นะครับ4 ตัน 7หัวเก๋งนี่กว้าง เมตร 25 105พลังม้าเหลือเฟือปัจจุบันมี108นะครับ108ก็จะใหญ่กว่านี้เครื่องยนต์เป็นเทอร์โบ ตัวนี้ใช้ V 3008 DI ครับนะเครื่องเขา เครื่องซีซูโอ้ทรงได้ นี่ครับดูแบกตันตีไปตันครึ่งนะ ดูข้าวตันครึ่งจะเยอะไหม คนขับก็ น่าจะไร่ละ50ยืนพื้น โอ้ออกดีครับเนี่ย เดินออกมา ปัจจุบันคูโบต้าก็มีหลายรุ่นให้เลือกตั้งแต่ DC 60 สมัยก่อนเนาะ70 93 95 105 108โอ้เยอะแยะไปหมด ก็ดาวได้ผ่อนได้ครับ ลูกค้าธกส.นี่น่าจะออกได้ อ่ะ ปาด ใส่ไป1 ตันแล้วเนี่ย นี่เป็นนิกสันนะครับบิ๊กเอ็ม ใส่ตะแกรงใส่ตะข่ายมาก็ใช้ได้ครับ DC 105X ของคูโบต้า ถือว่ารุ่นนั้นนี่ตัวนี้ออก โอเคออกมา3 ปีแสดงว่ายังท็อปอยู่ครับนะ ยังท็อปเมื่อ3 ปีที่แล้ว นะ ปัจจุบันเป็น108 108 XVIP ก็มี โอ้ ตันครึ่งคือสิมาลายแต่เขาเลยไหม ถึง2 ตันไหมนี่2 ตันวะเนี่ย ฮะ ตัน3คือลายเลย <laughs> โอ้ บ่ฮอดตันหาบ่ โอ้ บ่ฮอดดิ โอ้ตัน3ตัน4ครับเนี่ยอ่ะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวโชเฟอร์ จะลุยละ เดี๋ยวผมสิแลนตามอยู่ปะ <laughs> เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปลุยต่อพี่น้องไปดู คูโบต้า DC 105X หรือว่า105พลังม้า ไปแล้วเอ้า โอ้3 ปียังสวยนะ เอ้า ลุยเลยลูกเพ่ คาบินคาบิน สนใจก็คูโบต้าบุรีรัมย์ครับอยู่บุรีรัมย์มีขายเยอะแยะเลย หรือว่าคูโบต้าใกล้บ้านท่าน คูโบต้าก็เกี่ยวการเกษตรไม่ว่าจะเป็นรถ เกี่ยวข้าวรถแทรกเตอร์หรือว่ารถไถ หรือว่ารถขุดนะครับรถแมคโคร รถเล็กๆจัดให้เขาแล้วครับ ตู้แอร์มาแล้วครับ คูโบต้า DC 105X คาบิน 3 ฤดูกาลแล้วครับ เร็วดีกันครับ ล้อแท็กนี่ ล้อแท็กนี่ซ่อมไม่ได้ครับเปลี่ยนอย่างเดียว ปากกว้างนี่2.8 เมตรนู่นนะ เอาไปแล้ว โอ้ฟางออกดีครับ อ่ะมาแล้วครับ เก็บตกไปน้องจะมีหนูนาไหม แน่นอนครับแน่นอนเรียบร้อย ฟางออกเป็นฟ่อนดีครับ ขึ้นคันนานะครับ โอ้หัวทิ่มหัวแทงหน่อย ฟางออกดีครับ การสูญเสียของข้าวนั้นไม่เกิน 2% ครับ คูโบต้าไม่ใช่รถที่เร็วนะพี่น้องแต่ก็ทำได้อยู่ประมาณ20ไร่ ต่อวัน สำหรับ DC 105นะครับนะ โอ้ เหมาะสำหรับ พื้นนาน้อยนะครับ พื้นนาน้อยๆ โอ้2.8 เมตรนี่ แกเปิดได้สบายครับ โอ้ Auto Moro System ระบบรักษาความสมดุลนะครับ แอร์เย็นฉ่ำก็ดีครับมีตู้แอร์จะได้ขับสบายๆให้เจ้าของนั้นคนขับหรือว่าคนขับจะได้ อารมณ์ดีครับ ไร่ละ620ไร่ก็ 12,000 เชื้อเพลิงไม่น่าจะหมดเยอะครับ น่าจะไร่ละ50 บาท ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ